ก็สวัสดีกันด้วยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ พบกับช่อง Yamete Ch กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยผมพูด EP ผิดใช่ไหม EP 6 แต่ผมนั่นพูดเป็น EP 5 ก็อันนี้เราก็ EP 7 กันแล้วนะครับ ก็เข้มข้นครับ เข้มข้นตอนนี้ เอ๊ะอันนี้ quest ใกล้ๆ เดี๋ยวผมใกล้ๆเลยดีกว่า
What can I do for you?
หารถมา เราจะไปต้องใช้
You go enjoy yourself.
มีรถใหม่กันแล้วนะครับ น่าจะได้ช่วยจากอัคเคิลพอล โอ้ โทษ โทษ โอ้ ไม่นะ
Mrs. Chu.
มิสเตอร์ชู
I was just stopping by to see if there was anything you needed. I know it's no consolation,
ผมรู้ว่ามันรู้สึก ยังไง
but I got to look at one of the gunmen from the wedding. Now, I will find him,
เกิดเรื่องที่งานแต่งกันนะครับ
and I'll make him tell me who's responsible.
唔使，你揾到佢，你帶佢嚟呢度，你拎佢俾我啊！
ไปเอาตัวมันมาให้ โอเค ได้เลย มิสเตอร์ชู ก็ที่คุยกันเมื่อกี้ก็คือเวยบอกว่าจะไปตามล่าตัวคนที่ยิงวินสตันมาให้นะครับ ไป ตัวลิกกี้
Ricky, this way.
ลิกกี้ได้เว้ย
Shit, Wei. How you holding up?
โอ้เว้ย มี อะไรอะ
I got a lot of loose ends to clean up.
Johnny Ratface?
I need an outsider for a couple things.
Man, stay away from that lunatic.
You got Johnny Ratface's number?
You give him a job,
เดี๋ยว
I know all about him. He's my man.
clean your conscience when I guess you know what you're doing.
มาใส่ เดี๋ยวนะ มาซ้อนกันปะแปลกๆแล้วเมื่อกี้ ผมประโยคพูดมาซ้อนกันนะครับ อะไรครับเนี่ย หาสัญญาณโทรศัพท์นะ 100 เมตร 30 เจอละ
Hey, is this Johnny?
Yeah?
เอลิซา
A friend sent me to you. Works with a lot of movie stars, know what I mean?
So?
So I got a problem. He said you could help me.
ไม่ใช่
I'm busy.
Wait, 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 please. Look, I trade diamonds down in Central.
เอ้ย
My partner took off with all our stock. You know, by the time the cops look into it, he'll be halfway to Shanghai.
เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
I'll never get them back.
Diamonds, huh?
All I need is someone to recover them. I pay a large fee.
บนไม่ใช่นะครับ
Okay. What's the guy's name?
His name is, Large Bucktooth Cho. Got you, fucker.
<laughs> เจอแล้ว โอเค ไป ไอ้400 เมตรนะครับ ไม่ตัดนะ ขับไปเลย เฮ้ย โจแมป ท่าเรือโอเค
Oh, you love it, baby. I promise.
Are you insane?
Think of all the money we'll make. This is our future, you and me.
Fuck you, asshole.
หนูสร้างอนาคตด้วย การสร้างเงินได้เยอะเหรอ
I'm not taking off my clothes for you or anyone else.
<laughs> จีบสาวด้วยเงิน
Asshole.
เอา asshole หรือหนึ่ง เอาไป เอ้ยกดอะไร cover นะผมไม่ได้เล่นนาน ผมหายไป5 วันเลยนะครับใช่ไหม อ๋อโอเค control โอเคมา จีบสาวเหรอ งง เอ้ย อะไร เรียบร้อยอีกหนึ่ง มานี่ โอ้โห โอเค มา เอาเล่นอาวุธเล่นอาวุธ เล่นอาวุธ มาเนี่ย หลบหลบหลบ หลบ เรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เดี๋ยวก่อนรอก่อนนะรอก่อน รอก่อนทุกคนต้องรอก่อนนะ ถ้าเหลือผมไหว้พระก่อน <laughs> ไหว้พระสำคัญกว่านะครับจังหวะนี้ โอเคมา ไปกลับมาต้อง quest กันต่อ มาแล้วน้อง ลงน้ำไป เอาไม่ลงอีกไม่ลง อันนี้มาใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่ลงไม่ลง มาใหม่อีก โอเคไม่ลงก็ไม่ลง เอาเล่นมีดเล่นมีดเหรอ โอ้โอ้โอ้โดนสองที เล่นมีด 1 2 3 4หยิบมีดมา เรียบร้อย ไปครับ เราไม่มีดแล้ว
Hey, you!
เล่นปืนเล่นปืน เดี๋ยวสักครู่ใจเย็นใจเย็น cover เรียบร้อยครับ ว่าปุ่มโค้งเนี่ยดีสุดละเกมเนี้ย เรียบร้อย ได้ปืนโกนได้ปืนโกน เอ๊ะรถ ยิงระเบิดได้ไหมฮะ เฮ้ยทำไมยิงรัวจัง เรียบร้อยอีกหนึ่งครับ แล้วมีสองคนนะ ไปอีกหนึ่ง cover ปืนกล ไปอีกหนึ่งครับ มีข้างบนอีก ไป เรียบร้อย ปืนพกไม่ใช่ปืนพกด้วย โอ้ เรียบร้อย ขวามีไหมขวาเคลียร์เฮ้ยเดี๋ยวใครเนี่ย เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย
Someone!
หมดไป
Call the rest of the boys! I need them here now!
<laughs> บักเยอะ7 นัด โอ้ศูนย์หมดครับแป๊บนึง โอ้ห่วยเวยเวยจะมาล่วงแล้ว เรียบร้อย ล่วงครับไป วิ่งต่อไปเรา ฮึบ
See you later, motherfucker!
งานซียูเลเทอร์เหรอ เฮ้ยโอ้ยสตาร์ทเครื่องนาน มาเร็ว โอเคมีปืน เรียบร้อย ไปครับ มีรถอีกหนึ่ง ไปขับต่อไปเรา อ๋อเบ้ ไม่โดนไกลเกิน ต่อครับ ไปครับ ล่วงครับ ในเครื่อง ไปหนึ่ง ขวา ล่วง ไปเหลือคันเดียวครับ ว่าเอ้ยเอาเล่นท่าเล่นท่า ล่วงไปเหลือคันเดียว เดี๋ยวตาม คนนี้เหรอฆ่าวินสตันนะ ใช่ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> การดีเทคนี้ 11 เมตร ไป เรียบร้อย กล้องบัก เรียบร้อย
Who are you? What do you want?
โหย อยู่ต้องการอะไรอ่ะ
Friend of mine wants to serve you some noodles.
What? You crazy? Look, man, I got powerful friends.
บ้าไป แล้วเหรอ
Oh, yeah?
มีเพื่อน
<laughs> Who would that be?
มีใหญ่อะเพื่อนใหญ่เพื่อนใหญ่อะ
They gonna kill you.
เขาจะฆ่า
Tell me their names so we can go see them right now.
โอเค พูดชื่อมาดิ อยากเจอเขาจังเลยวะ
Look, what are the odds they're gonna even admit they even know you?
Fuck you, I'm not gonna tell you nothing.
No, you don't have to.
จะไม่พูดอะไรทั้ง สิ้นเหรอเอ๊
Someone else will ask the question.
Well, fuck him too!
ไป เรียบร้อย มิสเตอร์ชู ไม่ใช่มิสเตอร์ดิ มิส ซิสชู
Johnny the Rat Face. Meet Mrs. Chu. Winston's mother.
แม่วินสตัน
Osama! I don't know what this guy told you!
佢話俾我聽，Winston 死嗰日你就喺嗰度。
ผมไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรอ่ะ
Fuck!
而家你話俾我聽，邊個叫你做啊？
I don't know what you're talking about, you crazy old bitch!
ไม่รู้ว่าพูดอะไรอ่ะบ้าไปแล้วเหรอ
Please!
喂，你而家應該走，你走啦喂。
Wait, wait!
ไปซะเว้ย
Don't leave me here! She's fucking crazy!
เว้ยเว้ยอย่าไปนะ เธอบ้าไปแล้ว
Okay,
โอเคโอ เค
I'll tell you anything you want to know!
เดี๋ยว ผมจะพูดบอกทุกอย่างเลย
Just please, don't!
แต่ขอร้องอย่า เรียบร้อย ไป <coughs> มิสเตอร์ชูเราก็น่าจะ โอเคแล้วนะครับ น่าทำใจได้เรื่องวินสตันแล้ว เดี๋ยวไป quest ต่อไปของเรากันเลยดีกว่ากำลังเข้มข้นเลยนะ ต่อเนื่องเลยก็แล้วกัน
We gotta do something about this, man.
Shut the fuck up, Jackie! We gotta think!
เงียบซาชิกิ
You gotta think.
你講咩啊？你講咩啊？你再講一次啊！你老母
เอาทะเลาะกันเฉยเอาเงียบซะ
Shut up, both of you! Winston's gone. Right now, we gotta stick together.
วินสตันไป แล้ว ตอนนี้เราต้องอยู่ด้วยกันนะ
We just can't let the 18K get away with this.
What makes you so sure it was 18K?
แก๊ส 8K
We all saw them!
เอาแต่แก๊ส 8K
They were definitely 18K. Even stupid Jackie knows that.
You ever think maybe they were just trying to look like 18K? Look, we've had a few skirmishes with them lately, but nothing major. It doesn't make sense that they would do something this big.
Man, <laughs> oh, so who do you think it was?
I don't know, but I'm gonna find out.
รู้แล้ว
<clears throat>
And who the fuck are you?
นายคือใครอ่ะ
I'm here for Mr. Lee. I take it you've heard of Big Smile Lee.
ผมมาพวก มิสเตอร์ลี
He's another Sun On Yee boss, Red Pole, just like Winston.
บิ๊กสมายเลย
Okay, what can we do for Mr. Lee?
He has decided that for the time being, you may continue your operations in this area.
คนใน แก๊งซานอยี่ นะฮะก็ให้นายคุม
But the percentage previously paid to Winston will now go to Mr.
พื้นที่นี้แทนวินสตัน นะ
Lee.
จากมิสเตอร์ลี
That's an interesting proposition. But I have a counteroffer from Mr. Lee. I'd appreciate if you relay this back to him word for word. Can you do that?
เข้าใจ ไหม
You tell Mr. Lee that his people stay the fuck out of our territory, and in return, we'll let him live.
โอ้ มิสเตอร์ลี เข้าใจทีซะ
I don't think you'll find that offer to his liking.
I think you'll find that I don't give a fuck. You see our guest out, make sure he doesn't get lost.
You'll regret this. I promised you that.
ให้กับกลุ่มแอเรียนี้ แล้วก็ให้ออกจากแก๊งซันออยี่นะครับ โอเคได้ อะไรอะไรอะไร
Sit downstairs!
โอ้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 เดี๋ยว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  อะไรอะไรของการเทคโอเวอร์นี้เป็นการเทคโอเวอร์ที่สุดยอดมากมาใหม่วะ ร้อย มาใหม่ดิ เทคโอเวอร์อย่างงี้สิ FPK เริ่มเอาแล้วเปิดสงคราม แก๊งซันนอนยี่ เท่แบบพระเอกไอ้น้องขอจะรอดอีกหนึ่ง อ้าววืดกระสุนปืน แวบไอ้น้อง มาดิ หมด บุกกล้าบุกเข้ามาในถิ่นเราเลยเหรอ โอ้ข้างหน้าเดือดมาก ข้างหน้าสงครามระหว่างแก๊งเลยจังหวะนี้
Damn it! Jackie!
โอ้ยแจ็คกี้
Get the car!
ขึ้นรถซับไป
Get the car!
ไปหนึ่ง มาเสริมอีกเหรอ ไปครับ มาเสริม ตำรวจอยู่ไหนอะ เรียบร้อย มาอีก เรียบร้อยครับ มาเสริมอีกเหรอ
Over there!
ผมยิงคารถเลยอะมาเสริม เรียบร้อยหมดครับ
He's getting away! Come on, come on, let's go!
ไปเร็วๆหนีตำรวจมาเหรอ
Step on it!
โอ้ ไล่ล่าไล่ล่า รอครับ น่าจะแจ็คหมาเป็นคนขับนะ ข้างหลัง ร้อย สมมติ reload ไปครับ reload ครับ ข้างหน้ารีบขับตามหน่อย
Ah, another one!
โอ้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  cover cover เรียบร้อยร่วงอีกหนึ่ง ร่วง ร่วงครับ สองคนบนรถ เรียบร้อย ไปไปตามไม่ทันเลยแจ็ค
Oh, guy, where the fuck are these guys coming from?
reload ตำรวจไปไหนเนี่ย
Oh man, is Big Smile Lee cloning fucking gangsters or what?
reload โอ้ไปขบวน รัวรัว เรียบร้อยครับ มาหมดอะบอกเลยหมดเมืองอะ มันจะอย่างเงี้ย ตายคารถ ร้อย อ๋อรถเราควันขึ้น ไป ไป ข้างหลัง เรียบร้อยครับ หมด เยี่ยม คัดซีนละ กวนเหรอ เอ้ารถเราไม่แข็ง เอ้ย double ดูพอคู่ซะด้วย
Yeah.
จิกกี้แค่จำเอาจิกกี้ออกมาได้ไหมได้แล้วไปเลย
No way you get away clean, Ponytail!
จับมันซะ
No way!
หนีไม่ได้นะ ไป โอ้มีศาลเจ้าครับตรงนี้จำไว้จำไว้ แล้วจำศาลเจ้าตรงนี้ไว้ มานี่มา ไปไหน จะหนีไปไหน ตาม
Come on! Come on!
ลูกตุ๊ดว่ะ พูดตรงเลย สองคนมาขนาดเนี้ยแต่ยังวิ่งหนีเราอีกนะ
Stop!
มาเหอะ หยุด เร็วเว้ยเร็วเร็วกว่านี้ เอามันเจ็บนะมันเจ็บแล้วนะ
Move! Move!
เอ๊ะข้างในเอ๊ะในนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อะ เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรอะ เดี๋ยวผมเข้ามาเก็บนอกรอบกันแล้วกัน แม่ นี่น่าจะซองกันเหลือสักอย่างแน่เลย ยังอีกยังไม่หยุดอีก เรียบร้อยมา ทำไมต้องพูดภาษาจีนด้วย
You done?
มา
Are you done?
คิดว่าโหดมากเปล่าฮะน้อง เอากดผิดเอากดทันด้วยงงดิ
I'm gonna break your face.
หายไปหนึ่งหลอด มาดิมา เอาเราเจ็บแล้วมันเจ็บ เฮ้ย เฮ้ยเว้ยเท่จัด เอาวะเอาวะ บองหู มา เรียบร้อย
Tell your boss, stay the fuck out of my territory.
ไปบอกบอสซะ โอ้เอาเว้ยโท fuck you เว้ยเฉย
Damn it!
ก็ได้เอาเว้ยโดนเหรอ
Stop running! There's nowhere to go.
เดี๋ยววิ่งเอาพี่ดี
Just what I need.
โถ่เอ้ยตำรวจอีก เดี๋ยววิ่งเร็วเว้ยวิ่งเว้ยต้องวิ่งกันนะ
Get in! Get in!
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ไป
Who the fuck are you guys?
Change your tone, Shen.
เช็คเจอ ทาง
Miss Yang is a red pole, and she just saved your life.
Miss Jang?
เสิร์ฟอยู่เลยมิสเตอร์เจง
Broken Nose Jang? My apologies, Madame Red Pole.
ผมขอโทษครับ ไป
So why'd you bring me out here?
I have heard a lot about you, Wei Shen. <laughs> I will get to the point. You must realize that you cannot stand against Big Smile Lee alone.
Big Smiley alone เอา Big Smiley อยู่โรงพยาบาล
That's what everyone tells me.
alone นะ
Roland Ho said I'd need other bosses to support me.
Indeed. Now, I believe in harmony, balance, peace, and I don't mind spilling a little blood to achieve it.
Balance ก็น่าจะพูด ถึงความสงบสุขของแก๊งสอง แก๊งอะนะ
With Uncle Po in the hospital, there's much uncertainty in the Sun On Yee.
เขาก็โอ้ อยู่โรง พยาบาล
If he recovers, we will both be stable and strong.
But if he dies?
The 18K presents a very real threat.
ถ้าเขาตายล่ะ
We cannot afford to appear weak.
X ทีก็จะพังงาไง
We will need to elect a new chairman quickly.
You, for instance.
Ah, Big Smile Lee represents a step backwards for the Sun On Yee. Why continue to force girls into prostitution and pornography when there are other, less archaic, more profitable ways for us to make money?
มันทำทุกอย่างก็สร้างเงิน นะ
I have very different ideas about our future.
I want to take the Sun On Yee forward,
ฉันมีความคิดดีๆเกี่ยวกับ
but it would be unwise even for me to stand against Big Smile Lee unaided, which brings me to you.
อนาคตของแก๊งซันนอ ยี่แล้ว
Now, we both appear to have the same problem, Wei Shen, and the opportunity to benefit if we work together.
เราต้องทำงานด้วยกันนะ
So it seems. I have my own reasons for hating Big Smile Lee's operation.
โอเค งั้นผมเข้าใจ
Now, if you stand against him, you can count on me.
แล้วผมจะ กลายเป็นสไมลี่ไง
Good.
ถ้าเจอมันโทรหาผม
We will talk soon. 早唞啦吓，
ดีแล้วคุยกัน
Wei Shen。
ฝันดีไวชิน
啦係啦，我諗我都信你嘅。Really？
ก็ผมก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้เดือดเดือดมาก part นี้เดือดมาก อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าผมมาแป๊บเดียวช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลย แต่ผมมาอัดเพราะว่า เผื่อผู้คนแบบว่าอยากดูหรือแฟนคลับคนติดตาม อยากดูในเรื่องต่อของเว่ยชินนะครับ ก็ใครดูใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ part ต่อไปจะมาเร็วกว่านี้นะครับ แล้วก็ยาวกว่านี้แน่นอน ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม แล้วก็ขออภัยในภาษาอังกฤษด้วยนะครับ พอดีบางคำหรือบางช่วงสมองผม แปลไม่ทันนะครับผม ก็ขอบคุณครับ